สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะมาเล่าถึง อาการตอนนี้นะคะ เป็นกรดไหลย้อนนะคะ ทุกคนจ๋า กรดไหลย้อนนะคะ ก็ อาการหลักๆก็คือนะคะ จะแสบร้อนกลางอกนะคะ หรือลิ้นปี่นะคะ ช่วงตรงนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็เรอเปรี้ยวนะคะ จุกเสียดแน่นท้องนะคะ เนื่องจากมีอาการ อื่นๆอีกก็คือจะเป็นคนที่กลืนลำบากนะคะ แล้วก็รู้สึกเหมือนมีอะไรติดอยู่ตรงคอนะคะทุกคนจ๋า แต่ว่าอาการก็คือว่ายังไม่มีไอเรื้อรังนะคะ หรือเสียงแหบนะคะ แต่จะมีอาการเจ็บหน้าอกนะคะ จะค่อยๆเจ็บตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำการทานข้าวนะคะ เรา ทุกกิจวัตรประจำวันก็คือว่าจะต้องทาน อาหารให้แบบในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็ จะ ทานซอย ทีละนิดทีละนิดนะคะ แล้วก็ทานบ่อยๆนะคะ เราก็จะมีการเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะคะทุกคนจ๋า อาการตอนนี้นะคะก็คือ อยากให้เพื่อนๆนะคะ สังเกตอาการนะคะ ไม่อยากให้แบบเป็นเหมือนช่องนี้นะคะ คือว่า อาการแบบ ถึงขนาดต้องแบบ ดูแลตัวเองแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เนื่องจากเป็นคนที่ พื้นฐานเลยหนึ่งทานอาหารไม่ตรงเวลานะคะ แล้วก็ทานบางทีก็ทานแค่วันละมื้อนะคะ ไม่ค่อยได้ทานแบบครบมื้อนะคะ แล้วก็เวลาในการทานข้าวก็จะ รีบทาน แล้วก็รีบทำงานรีบ ใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือ การใช้ชีวิตก็คือจะช้าลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทานนะคะ หรือว่า กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ เนื่องจาก การเป็นกรดไหลย้อนนี้ก็คือว่า บางทีเรานั่งนะคะ ทุกคนจ๋าเรานั่ง เราก็จะรู้สึกแบบเหมือน มันแน่น มันแน่นแล้วเราก็จะตอนนี้นะคะ ก็ยังรู้สึกแน่นตรงอกอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ทานอะไรก็คือทานยาแก้กรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็ ต้องรออีก ครึ่งชั่วโมงถึงจะทานข้าวได้อย่างนี้นะคะ ทุกคนจ๋าอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าอยากจะแบ่งปันนะคะว่าให้เพื่อนๆนะคะมา หันมาดูแลตัวเองนะคะ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ ไกลตัวนะคะ ช่องนี้ก็คือเป็นมาแล้วแล้วก็ทานไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็มีอาการแบบในเมื่อเราทานไม่ได้แล้วนะคะ น้ำหนักเราก็จะลด เร็ว ลดฮวบเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็แต่ก่อน ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 67 68 กิโลนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เหลือ 60 61 นะคะ ก็ดูแลตัวเองค่อนข้าง save ตัวเองนะคะ ช่วงนี้ <laughs> อาจจะมีบางช่วงที่แบบไม่ค่อยได้รีวิวทานอาหารนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ออกมาแบ่งปัน เหมือนกับว่าเราเป็นอาการแบบนี้แล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนๆท่านอื่นนะคะ มีอาการแบบนี้เช่นกันนะคะ อยากให้ไปสังเกตแล้วก็อยากให้ปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าอาหารการกินนะคะทุกคนจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ขอมาเล่าอาการกรดไหลย้อนของตัวเองเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ